สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะคะ ของกล้อง Total Station นะคะ ที่วัดระยะกับปริซึมแล้วได้ค่าที่ Error นะคะ ค่ะส่วนวิธีการแก้ไขนะคะ จะมีด้วยกัน สอง วิธีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะวิธีการแก้ไขแบบแรกนะคะ เราจะทำการตั้งค่าที่ตัวกล้องที่เราใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ จะเป็น Gowin ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ค่ะ เราจะกดเข้าที่ปุ่ม Key Star หรือปุ่มรูปดาวตัวนี้นะคะ ค่ะกดอีกหนึ่งครั้งนะคะ กดเข้าที่ เอฟ สี่ ค่ะ พี พี เอ็ม ตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็ดูที่ พี เอส เอ็ม บรรทัดบนนะคะ มันก็จะแสดงเป็นค่าหน้าเป้าของเรานะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไขให้กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ปริซึมค่ะ แล้วเราก็ตั้งค่าหน้าเป้านะคะ โดยที่เราจะดูค่าหน้าเป้าจากตัวเป้าปริซึมด้วยนะคะ ถ้าว่าเป็นเป้าลบสามสิบนะคะ เราก็ใส่เป็นลบสามสิบ ถ้าใช้หน้าเป้าเป็นศูนย์เราก็ใส่เป็นศูนย์นะคะ ค่ะ แล้วก็กด enter ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้ไขแบบแรกนะคะ ค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ เราจะมาดูที่หน้าเป้าปริซึมที่เราใช้งานนะคะ สังเกตนะคะที่หน้าเป้าหัวมุมด้านขวาจะมีค่าหน้าเป้าอยู่นะคะ อย่างหน้านี้จะเป็นหน้า offset ศูนย์นะคะ พลิกกลับมาอีกด้านนึงค่ะ จะเป็นหน้า offset ลบสามสิบ ถ้าลูกค้าใช้เป็นหน้า offset ลบสามสิบนะคะ ให้ทำการหมุนตัวดวงตัวนี้นะคะ สามารถหมุนออกมาได้ค่ะค่ะ แล้วก็พลิกหน้าเป้านะคะ ไปหน้าลบสามสิบ แล้วก็หมุนตัวดวงเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถวัดระยะกับเป้าปริซึมแล้วได้ค่าที่ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดปัญหาในเรื่องการใช้งานตัวกล้องนะคะ หรือว่าการแก้ไขปัญหาตัวกล้องนะคะ สามารถเข้าไปติดตามรับชมคลิปต่างๆนะคะ ของทางร้านได้ค่ะ ที่เพจ Facebook กล้องสำรวจระยองค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็จะเป็นที่ YouTube Channel ค่ะ ชื่อว่ากล้องสำรวจระยองเหมือนกันค่ะ หรือจะโทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอส ไอ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดในโรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ